สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพอกับช่องสามนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่เจ็ดตุลาหกแปดจ้า มือออกพรรษาเนาะค่ะประเพณีไทยเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุเด้อค่ะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเพิ่งได้กลับมาพี่น้องจ้า แล้วก็มาเฮ็ดคลิปยิบยกเนาะค่ะตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะ งวดว่างหันให้แปดหกหกแปดออกเจ็ดแปดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นแต้มลงแต้มอยู่นี่ล่ะ เอาว่าเป็นหยังสู่ต่อค่ะแต่ว่าหลักสิบเพิ่นกอดคอกันมาเจ็ดแปด ค่ะ กะนั่นล่ะค่ะแนวทางเนาะมีเขามีหลุดกะพิจารณาเบิ่งของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเลขบ่หลายหางเนาะค่ะ เพิ่นจะฟันแค่เม็ดเดียวบนเนาะค่ะแล้วก็ล่างแค่สองหางแค่นั้น แต่กะหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องทุกงวดคือเก่าจ้า หลายเซียนหลายอาจารย์ก็ยังตามอยู่เด้อค่ะเพิ่นก็ยากหลายอย่างหลายอย่างเนาะช่วงนี้ก็ช่วงบุญค่ะบุญออกพรรษาแล้วก็จักหน้อยก็บุญกฐินพี่น้องจ้า ค่ะสะสมบุญไปเรื่อยๆค่ะ พามาเบิ่งเขาพร้อมเขาบ่งามพี่นี่ค่ะมันแล้งแล้วก็ฝนมา ตกก็ตกเหยียบเลยค่ะเหยียบเขาเลยค่ะก็ประมาณนี้บ่งามค่ะปีนี้คันได้กินก็ถือว่าดีเติบแต่ลางหม่องลางบ่อนเพิ่นก็ท่วมเด้อค่ะ เอาส่งกำลังใจให้สุขุสุคนที่ภัยน้ำท่วมเนาะค่ะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเบิ่งตัวเลขงวดวังหันก่อนว่ามาชัวร์เก้าเก้าเพิ่นให้ตัวใดแน่แล้วก็งวดใหม่งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาแน่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะเอาไปเบิ่งไปพ้องพร้อมๆกันจ้านี่เป็นของงวดเก่าพี่น้องเสียดายหลายค่ะเลขวิ่งเพิ่นก็หลุดเด้อค่ะเพิ่นจะฟันมาจังซี่เลยแต่หลักสิบเพิ่นเจ็ดกับแปดกอดคอกันมานี่ แปดหกหกแปด ออกเจ็ดแปด บ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะค่ะสู่หน่วยคำนวณเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้แล้วจ้ะตามนี้เดี๋ยวสาบนาเซเบิ่งเนี่ยค่ะ ตัวเลขเพิ่น มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหก ตุลาหกแปด เด่นบนเด้อค่ะวิ่งตัวเดียวบนคือเจ็ดเม็ดเดียวโคโลพี่น้องโอ้เจ็ดมาแห้งอีกแล้วจ้ะ เจ็ดตัวเดียวโคโลจ้ะ หลักร้อยมีหกมีเก้าจ้า หลักสิบมีเจ็ดมีแปดหลักหน่วยมีสี่กับห้า ตัวที่ชอบเม็ดเดียวหกเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่เม็ดเดียวเด้อบนแต่ว่าสาบนาจะตัดให้อยู่ค่ะเพิ่นบ่ได้ตัดให้ดอกแต่ว่าสาบนาจะตัดให้พี่น้องอ่าไปพิจารณา สำหรับล่างฟันไปที่ศูนย์เม็ดเดียวศูนย์ห้าและศูนย์หกแค่นั้น ฟันให้เม็ดเดียวศูนย์เม็ดเดียวโคโลผู้ใดมีดีๆก็มาจับประกบได้จ้ะ เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็ประกบงวดก่อนให้เบิ่งพร้อมเพราะว่าเลขเพิ่นนี่เด่นนี่วิ่งบนตัวเดียวล่างเม็ดเดียว ค่ะก็ถือว่าเพิ่นฟันให้แข็งๆแล้วล่ะพี่น้อง ผู้ที่บ่มีทุนก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะบาทสิบบาทต่อยไว้ไปแต่ฟังเนาะค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะสำหรับชมรมคนรักตัวเลขอ้าวเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า สิบหกตุลาหกแปดค่ะ มาชัวร์เก้าเก้าเขียนใส่กระดาษให้แล้ว เด่นบนฟันวิ่งไปที่เจ็ดตัวเดียวโคโลเข็นเข็น หลักร้อยหกกับเก้าเด้อค่ะ หลักสิบเจ็ดกับแปดจ้า หลักหน่วยสี่กับห้า หกเจ็ดสี่เม็ดเดียว ตัดให้คือเจ็ดสี่เจ็ดหกหกสี่ไปกลับน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ไปกลับพร้อม จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ศูนย์ ศูนย์หกกับศูนย์ห้าสองหางแค่นั้น จ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่ง ว่าหลักใดเพิ่นเขาดีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบ่ นี่ หลักสิบกดข้อกันมาเจ็ดแปดเลขออกเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยคิดว่าบักเจ็ดจะยังเหลืออยู่แท้ๆค่ะ ฟ้าวค่ะเลขติดเจ็ดนี่เหลือคักๆฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ พิจารณาเบิ่งจอบซ้อม เพิ่นก็ส่งมาให้หลายมื้อแล้วค่ะเพิ่งได้เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะสำหรับตัวเลขมาชัวร์ ค่ะ ประมาณนี้อ้าวบาทที่นี่ใส่แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟ ซี ย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะสูตรหวยคำนวณ นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เบิ่งค่ะเซียนบุรีรัมย์นี่ เอฟ ซี ถามมาอยู่จ้ะแต่ว่าสาวบ้านนาทักไปแล้วเด้อเพิ่นยังเงียบแสดงว่าเพิ่นยังบ่สะดวกจ้ะ ถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดบ่ก็รอหลังวันพระคือมื้อนี้ว่าเพิ่นสิทักทายมาบ่คันเพิ่นฝันจังใดสาวบ้านนาสิฟ้าวหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องทันทีบ่ต้องห่วงเด้อจ้ะ พิจารณาเบิ่ง ค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ย้ำอยู่เด้อว่าเป็นแนวทางจ้า บ่มีไผฮู้หรอกว่าเลขตัวสิออกตัวใด แต่นำมาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้น จ้ะ มักกะจัดเด้อค่ะ หลายเสียนหลายอาจารย์เพิ่นกะ เริ่มทยอยส่งมาแล้วล่ะจังลุงทรงสิเพิ่นก็ส่งมาแล้วแต่ว่าสาวบ้านนายังบ่ได้หยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ รอก่อนเด้อหรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังฝันตัวแดงจึ้งครึ่งอยากแบ่งปันทักทายทักทายทั้งสาวบ้านนามาได้เด้อจ้าเมนไตคลิปมาก็ได้เดี๋ยวทักทายกับ เอส ไอ ดี ไลน์มาก็ได้จ้า เอาเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเงินไหลกองต้องไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ